บิ๊กบอสเมืองทองยืนยันธีรศิลป์ซบบีจี ส่วนกวินตั้งหลักเมืองทอง ระวิ โหลทอง ประธานกิตติมศักดิ์ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ยืนยันธีรศิลป์ แดงดา โยกซบบีจี ปทุมยูไนเต็ดแน่นอน ส่วนกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ จะกลับมาตั้งหลักที่ เอสซีจี เมืองทองก่อน เพจบีบางปะกง คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เปิดเผยว่าระวิ โหลทอง ประธานใหญ่ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ยืนยันว่าธีรศิลป์ แดงดา จะย้ายกลับจากญี่ปุ่นไปเล่นให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ด จ่าฝูงไทยลีก ในเลกที่สองแน่นอนแล้ว โดยเป็นการติดต่อของเจ้าตัวและครอบครัวของมุ้ยเอง ทางสโมสรไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการ ทั้งที่จริงๆแล้ว เป็นเงื่อนไขสัญญาที่เคยตกลงกันไว้ว่าหากเจ้าตัวจะกลับไทย ทางเมืองทองต้องได้คุยก่อนสโมสรอื่น แต่ตรงนี้ทางเราก็คงไม่ซีเรียสอะไร เพราะมุ้ยคงตัดสินใจดีแล้ว ที่จะเลือก บีจี ซึ่งได้ข้อเสนอในบั้นปลายการค้าแข้งที่งดงามกว่า ทั้งสัญญา สาม ปีครึ่ง และค่าเหนื่อยที่งดงามมากกว่า เจ็ดแสน บาทต่อเดือน โดยทางเมืองทองเองก็ต้องยินดีกับธีรศิลป์ด้วย ส่วนในรายของตองกวินธรรมสัจจานันท์ นายทวารของคอนซาโดเลซัปโปโล ที่ยังไม่ได้รับโอกาสให้ลงสนามในเจลีกนั้น เมื่อหมดสัญญายืมตัวแล้ว กวินก็ต้องกลับมาเมืองทองก่อน ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงที่เราเคยทำเอาไว้กับทาง King Power ตั้งแต่แรก ส่วนเจ้าตัวจะตัดสินใจย้ายไปเล่นให้สโมสรไหนยังไงต่อไป ก็คงต้องมาคุยรายละเอียดกันต่อไปอีกครั้ง